สำหรับใครที่ชอบความ Kelly นะคะ ที่ให้ลุคคุณหนูคุณนายนะคะ คลาสสิกแบบไม่ต้องตะโกนนะคะ ไม่มีคำว่า Hermes ตะโกนออกมาเลย แต่ว่าเวลาเราถือปุ๊บ ให้ความรู้สึกว่าเราคือสาว Hermes เลยค่ะ เป็นอีกใบที่แนะนำนะคะ เพราะว่ามาพร้อมสายแบบนี้สะพายได้หลายแบบด้านในนะคะก็จะมีหมุดเอาไว้เกี่ยวสายนะคะ แล้วก็มีช่องใส่การ์ดสี่ช่องนะคะ แล้วก็ช่องโล่งๆสองช่องรวมถึงตรงนี้ก็เอาไว้ใส่เงินใส่เหรียญนะคะ ตัวนี้สามารถใส่โทรศัพท์ใส่พาสปอร์ตได้กุญแจรถลิปสติกใช้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใบนี้ก็จะเป็นใบเล็กๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าออกงานได้ นี่นะคะใส่ให้ดูตรงนี้เป็นพาสปอร์ตโทรศัพท์นะคะกุญแจรถลิปสติกติดได้สบายมากนะคะรับประกันนะคะว่าใบนี้พอได้มาจะกล้าหยิบจับกล้าใช้มากๆเลย แล้วก็มีความทนทานเบาสบายมือนะคะ แล้วก็หิ้วได้หลายทรง
Like it's something